เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาบรรยากาศ นะครับตลาดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตลาดหนองแกหรือตลาดชมพู่บุตรสวัสดีครับพ่อครับผม
ยูทูบเบิ้งประจำ
ครับขอบคุณหลายครับพ่อนะครับวันนี้เสาร์วันที่หกนะครับผม มีถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับพาพี่พาน้องมาเบิงบรรยากาศในตลาดงัวมื้อนี้หางัวไปเลี้ยงมาเบิงงัวงามๆนะครับท่านที่คลิกเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันเสาร์นะครับพี่น้อง มาแต่เสาร์นะครับผมบายพาดแยกทวัดบุรีนะครับบายพาดแยกทวัดบุรีนะครับ มาหา งัวไปเลี้ยงมาเบิงงัวงามๆนะครับพาพี่พาน้องมาเบิงบรรยากาศ วันนี้นะครับ เอามาเบิงตัวแรกกันเลยนะครับพี่น้องเปิดร้านนะครับคุณพ่อ
สามหมื่นห้าหัวพัน
สามหมื่นห้า ผสมไป
ท้องครับ
ท้องแล้วนะครับสามสิบห้านะครับผมเปิดไว้นะครับท้องที่ไหนล่ะพ่อ
ท้องสาม
ท้องที่สามนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดเนาะครับพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
สามแปดสองสอง
สามแปดสองสองนะครับโค้มตัวม่านมาพ่อขึ้นหลอด
หลอดครับหลอดหลอด
หลอดนะครับเอาใส่พ่อได้แล้วพ่อ เอาของวิไลฟาร์มนะครับผม อ่า เอช เค สี่ศูนย์เก้าครับพี่น้องนะครับประกันตัวทองเลยเนาะ
ตรวจทองเอามาตรวจเลย
เอาครับผู้ใดสนใจมาตรวจทองเอานะครับผมเปิดไว้ สี่สิบห้านะพ่อ เอานะครับ
ตรวจทองเอาเลยเอามาตรวจเลย
ตัวผู้นี่หลายไปไหนของพ่อว่าตัวผู้นี่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเหลือตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวขายลูกมันออกมาน่ะ
เอาขายลูกคนออกไปแล้วนะครับ เอาเอาสวัสดีครับผม เอามาสายแท้ ผมเอามาถ่ายกัน ไปถ่ายควายก็แล้ว เอานะครับพี่น้อง เบิ่ง เห็น แม่หัวโล้น งามๆครับสีแดงเม็ดประคำนะครับ จนแดงจนแสบตาแม่หลายไปไหนแล้วครับพ่อนี่เฮ้ยเอา
ซื้อมาหลายแล้วครับ
ว่าว่ามันพอทั้งไหนโอ้พอ
ครับผม
จะบาก็พอนี่
ซื้อมาหลายแล้วครับ
เอาเปิดร้านไปได้ไหมนี่ตัวนี้
ว่าท่านเปิดครับ
บ่ผสมไป
สมแล้ว
บ่โอ้ ตัวงามนะครับมันนี่เอา นะครับเพิ่นว่าเพิ่น
เป็นนางเอกให้แน่เป็นนางเอก
เพิ่นว่ามันสิเอาไปเพิ่นว่ามันสิเอาไปเลี้ยง <laughs> เอาช่วยจังหน่อยนะครับ อ่านะครับจัด เบิ้งครับพี่น้องนะครับ ง่วงงามเพิ่นนะครับทั้ง นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านบ้าวาที่นะครับเพิ่นเดียวไปเลี้ยงนะครับเอาผู้ใดสนใจก็เอาติดต่อมาหาผมเด้อแม่นี่นะครับ <laughs> บ่ไกลกันนะครับ เอาท้องที่ใดครับในท้อง ท้องที่สองครับในท้องนะครับตัวที่สองนะครับ โอ้หล่นธรรมชาติครับพี่น้องนะครับหล่นธรรมชาตินะครับ เอาผู้ใดอยากได้ นะครับ ง่วงงามไปเลี้ยงเอาขอบคุณหลายๆเพื่อน เบิ่งถ่ายจังหน่อยนะครับ เอา เอาจะฝากติดตามผลงานแม่นี่ครับเพื่อนจะไปเลี้ยงนะครับเพื่อนเปิดราคาเดี๋ยวสิตามไปเบิ่งให้นะครับผม เอางัวอยู่ทางใกล้ๆบ้านนะครับพี่น้องนะครับหาไปเลี้ยงนะครับ วันนี้งัว งามแดงเต็มตลาดนะครับ โอ้พ่อของแท้แล้วครับสวัสดีครับผม เอานะครับเอาเบิ้งแม่ลูกงามๆนะครับ หลายไปแล้วครับผมแม่ลูกคู่นี่
ผมไม่รู้ว่าผมจะไปไหน
เอาแสนสามหมื่นห้าพันนะครับลูกตัวไหนครับนี่ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แสนสามห้าพันนะครับลูกจักเดือนแล้วครับ สองเดือน อันลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ ตัวที่สองนะครับ แม่สูงเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยห้าสิบนี่แหละ
ร้อยห้าสิบนะครับผสมเอ่อ เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดครบเนาะ เอาครับรายละเอียดครบครับผมนะครับ เอามันนี้แออัดจักหน่อยนะครับ เป็นจังไดก่อนมันนี้คือ เอานะครับเพิ่นจูงออกมาเบิ่งตัวจริงจักหน่อยนะครับ รอบตัวนะครับ เอาที่ เอาแสนสามหมื่นห้าพัน เอาราคาห้องครับพี่น้อง งัวอยู่ทางอำเภอทวัดบุรีเด้อครับพี่น้อง เอาอีกโคมหนึ่งนะครับโคมนี้หลายไปไหนครับผม
สิบสองหา
โคมนี้สิบสอง ห้าพันนะครับเอาสิบสองห้าพันลูกโต
ซีไว้
แม่ลูกซี่ใบนะครับจักเดือนครับลูก
ห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือนนะครับพี่น้องลูกห้าเดือนลูกที่เท่าไรครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับตัวที่สองแม่ผสมอีกไป
แม่เป็นสัตว์แล้ววันที่
เป็นสัตว์แล้วยัง
วันที่หนึ่งที่ผ่านมามันล่ะ
อ๋อยังไม่ได้ผสมเนาะแม่เป็นสัตว์แล้วยังไม่ได้ผสม นะครับเปิดไว้ นะครับ
บูมบูมดึงน้ำนะ
เอาครับ ร้อยสี่สิบห้าถึงมาแม่
ประมาณร้อยสี่สี่สี่สามนี่แหละครับ
เอาครับสี่สิบสี่ สี่สิบสามนะครับเอาแตะวันลูกตัวดีนะครับเห็ดเขาแล้วทั้งสองตัวนะครับโคมนี่ ของอำเภอทวัดบุรีนะครับนะครับงวดทางอำเภอทวัดบุรีนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
เจ็ดหกหกห้า
เจ็ดหกหกห้านะครับพี่น้องนะครับเอา
เคทีฟาร์ม
เอาครับ เคที่ฟาร์มนะครับผู้ใดฟังบ่ท่านก็ก็ย้อนไปฟังไหมนะครับ <laughs> เอานะครับลูกตัวดีตัวนี้เห็ดเขาแล้วนะครับลูกซี่ไว้นะครับใบหลอดครบทุกทั้งโค้งสองโค้งเนาะ เอาครับรายละเอียดครบทั้งสองนะครับใบหลอดครบนะครับ เอาลูกตัวดีอยู่นะครับ อ่ะเบิ้งแม่สาวนะครับไล่ไปเลยครับผมแม่สาว
ม่าน
ผสมแล้วเนาะใส่พอได้ไว้ครับ
เค เอฟ สาม
เค เอฟ สามหนึ่งได้จักเดือนแล้วครับผม
สิส้นสองเดือน
สี่ส้นสองเดือนแล้วนะครับผมตรวจท้องแล้วเนาะ เอาตรวจได้แล้วนะครับเอามือนี้มีจะโค้มใหม่มือนี้เอามา
เอามาสองตัว
เอามาสองตัวตัวตัวนั้นเลยครับ
ตัวนั้นนั่นสาวน้อยครับ
สาวหน่อยเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
ห้าสิบสองครับ
ห้าหมื่นสองนะครับเปิดไว้ห้าหมื่นสองนะครับ เอาถ้ามีผู้มักเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรแน่ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสาม
เจ็ด
สี่
สี่หนึ่งสาม
ศูนย์สามแปดสอง
ศูนย์สามแปดสองนะครับแม่นี่วัดส้นสูงมาได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบกว่าครับ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เนาะ ครับตัวดีใส่ พออ่า เค เอฟ สามหนึ่งเนาะเอาใส่เค
พอพัน
เอา เค เอฟ สามหนึ่งนะผสมแปดเมษานะครับ กับผู้ใดสนใจก็ หาหมอตรวจท้องให้ได้ดีเนาะ เอาครับเพื่อนว่าหาหมอตรวจท้องให้ได้นะครับ เอาสื่อว่าท้องเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายก็ตรวจดีที่สุดแล้วนะครับเอาอันนี้กับแม่สาวตัวนึงของเพื่อนนะครับ เอาแม่สาวนะครับ เบิ่งนะครับอีก แม่หนึ่งนะครับ เอาพ่อสวัสดีครับผม เด็กตัวพ่อมานี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวแม่สาวนะครับเปิดร้านมาได้ครับผมแม่สาว
สิบห้าครับ
หกสิบห้านะครับผมอายุประมาณปี ปีแปดเดือนนะครับหกหมื่นห้านะครับผมตัวนี้ส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบบวก
ปีแปดเดือนเนี่ยแปดเดือน
อ๋ออายุแปดเดือนนะครับอายุแปดเดือนนะครับพี่น้องนะครับขออภัยครับผม นะครับแปดเดือนนะครับแม่สาวนี่นะครับ
แม่นี่เจ็ดสิบห้า
เจ็ดหมื่นห้านะครับตัวนี้ขายแล้วนะครับผมเอาเหลือตัวเดียวเดี๋ยวถามเบอร์โทรเพิ่นเพิ่นขายแล้วครับตัวนี้ นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดห้าสาม
อะไรครับ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
สี่แปดสองแปดครับ
สี่แปดสามแปดนะครับผมสี่แปดสองแปดนะครับผมเอาขออภัยครับผม เอา ตัวนี้นะครับ อ่ะผู้ใดมักเอาสวัสดีครับผมได้ไหมตัวมานี่
สองตัวครับ
สองตัวนะครับ เอานะครับไลฟ์มาได้แล้วครับผมแม่
ตัวนี้เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามอันนี้มันยังเขายุขาเนี่ย
ปานปานปาน
ปานขาวนะครับยุขาด้วยพี่น้องแต่ว่าโบดนะครับตัวนี้โบด
โบทครบเครื่องโบทดีครับ
เอาโบดครบเครื่องนะครับส่วนสูงวัดมาเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับวัดมาร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
เอาครับอายุจะปีครับ
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนนะครับอายุสิบสี่เดือนนะครับ เอานะครับ
สิบห้าตัวนี้
หกหมื่นห้านะครับหกหมื่นห้านะครับตัวคู่กันเนี่ยนะครับผม
ตัวนี้เจ็ดสิบสามตัวนั้นหกหมื่นห้าครับ
เอาครับ ตัวนี้เจ็ดสิบสามตัวนี้หกหมื่นห้าเอาตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
ครับ ไม่ได้ถามเจ้าของครับ
อันนี้คู่นี้บ่มีประวัติทั้งสอง
แม่นครับว่ามีบัตรครับ
นะครับเอาเบิ้งตัวจริงเอาด้วยครับพี่น้องนะครับ
เบิ่งตัวจริงเอาครับความงามเบิ่งเอาครับ
บ่มีประวัติเบิ้งตัวจริงเอาส่วนสูงวัดมากกับร้อย
สามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกทั้งสองตัวนะครับตัวแรกเจ็ดสิบสาม
แม่นครับ ครับผม
ตัวสอง
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้านะครับผมเอาแม่สาว นะครับผม เบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ห้าสามเจ็ดหก
ห้าสามเจ็ดหกนะครับผมเอา เบิ่ง บ่ได้เห็ดเขาทั้งสองตัวด้วยครับพี่น้องนะครับ
ประธานเฮ็ดเขาครับ
เอาตัวนี้ยังเห็ดได้อยู่เขาแต่ตัวนี้อาจจะขึ้นโค่นจังหน่อยนะครับตัวเจ็ดสิบสามนะครับแต่ตัวนี้ก็น่าจะเห็ดได้อยู่นะครับ นิดนึงนะครับ เอานะครับ
กว่าพ้นนะลูกตัวนี้
นะครับ มีผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับแม่สาวนะครับ เอา <laughs> เอานะครับมาเบิ่งฮินดูบาซินนะครับไลฟ์ไปแล้วครับผมฮินดูพี่น้อง เอา สิบเอ็ดนะพี่น้องนะผู้ใดมักหูยาวๆนะครับ เอาหูยาวคาศอกขึ้นมานะครับ แม่ผสมอีกไหมครับ
แม่ยังครับ
ยังไม่ได้ผสมนะครับเปิดไว้แสนเอ็ดนะครับลูกตัวใดครับ
ลูกมาเร็วครับ
ลูกมาริโอนะครับจักเดือนนะครับลูกเพิ่น
ลูกสี่เดือนกว่าครับ
ลูกสี่เดือนกว่านะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาเบิ่งกันยาวๆเมื่อนี้เบิ่ง งัวทางร้อยเอ็ดนะครับแม่ก็ ร้อยหกสิบห้าบวกแน่นอนนะครับแม่ส่วนสูงนะครับ ไปมักฮินดูบาซินนะครับ อ่ะวันนี้งัว บ่หลายปานใดนะครับ เริ่มขาดตลาดแล้วว่างัวขึ้นหน่อยถึงงัววันนี้เอาสวัสดีครับเอา <laughs> เอานะครับมาเบิ่งงัวงามนะครับห้อยหยังก่อนครับนี่ เอาครับอยู่ทางอำเภอใดครับผม อำเภอเมืองนะครับเอาออกมาแดดกันนะครับมันอยู่เมื่อไรมันบ่เห็นสีงัว <laughs> เอาอยู่ออกมาโชว์จักหน่อยนะครับผม เอางัวงามของ ห้อยเพิ่นนะครับ ท้องไปแล้วครับห้อยตัวนี้ ท้องสี่เดือนนะครับประกันท้องบ่ ประกันท้องนะครับสี่เดือนนะครับเปิดไว้หลายปานใดครับผม เปิดไว้แปดสิบนะครับพี่น้องท้องพ่อใด
เค สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับรายละเอียดใบหลอดครบป่ะครับผม ใบหลอดครบนะครับท้องที่เท่าไรเพิ่นครับ ท้องแรกนะครับผมท้องแรกนะครับผมเอาประกันท้องใครสนใจก็หาหมอมาตรวจให้พร้อมมาตรวจได้เนาะ ครับฝากเบอร์โทรเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งครับ
เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะครับส่วนสูงวัดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบถึงบ่
ถึงครับผม
อ่าประมาณร้อยห้าสิบอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ประกันตำนี้พร้อมเนาะ
ครับผม
บอมีตำนี้นะครับตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งสี่เดือนประกันท้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาครับเอาเบิ้ง แม่ลูก นะครับเอาขออนุญาตครับผมแม่ลูก เปิดร้านไปไหนเนาะครับผมแม่กับลูก อ่าสี่สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องแม่ลูกนะครับแม่ก็อยู่ร้อย สามสิบห้านะครับส่วนสูง ลูกตัวแม่นะครับเอาแม่ลูกคู่นี่ สี่หมื่นสามครับพี่น้องนะครับราคาห้อง ก็ ต่อรองกันได้ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ เอาลูกตัวที่สองตัวสามในท้องแม่ผสมได้จักเดือนแล้ว อ่าผสมได้สามเดือนเนาะนะครับเอานะครับสี่หมื่นสามนะครับราคาห้อง ก็สิต่อรองได้อยู่นะครับพี่น้อง นะครับราคาห้องเพิ่นนะครับสี่สิบสาม นะครับ เอา ฝากเบอร์โทรนะครับห้อย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
สี่ห้าหกห้า
สี่ห้าหกห้านะครับเอาราคาห้องนะครับก็ต่อรองกันได้นะครับผมแม่นี่ตามเบอร์โทรที่ขอให้แม่แดงโบดสูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับลูกตัวแม่ประมาณ นะครับสามเดือนนะครับลูกประมาณสามสี่เดือนนะครับประมาณนี้นะครับ แม่ก็ผสมแล้วนะครับผม เอาจะได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับหางัวไปเลี้ยงนะครับผม มื้อนี้ ไม่ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องแม่กับลูก <laughs> เอาครับ อ่าแดงดีแต่ขายแล้วพ่อเนี่ย
ซื้อครับซื้อ
ซื้อแล้วซื้อแล้วไหนแล้วพ่อคู่นี่
ซื้อแต่ไม่รู้ครับซื้อลูกคนสามหมื่น
อ๋อซื้อแต่ลูกมันสามหมื่นห้านะพี่น้องนะครับ ลูกตัวแม่ สามสิบห้านะครับเพิ่นว่าซื้อแต่ลูก สามหมื่นห้านะครับเจ้าบาทแล้วครับตัวผู้นี่ สามหมื่นพันนะครับพี่น้องเอาเกรดง้อผู้สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับอันนี้ผู้คุ้นนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันนะครับอ่ะผู้ใดหา ไปเลี้ยงนะครับ อ๋อกัด กัด
ด้วยหมดปี
ง้อดำ
มือใดฝนตกตกตกแห้งๆจุกลง
<laughs> จะบาทแล้วครับพ่อเปิด สามสิบกว่าๆนะครับเอา นะครับกัดเอา เห็นแม่ลูกงามๆแล้วนะครับ จะบาทแล้วครับคุณพ่อแม่ลูก
สามสิบสอง
ตัวนี้บ่ลูกมัน
พี่ลูกมัน
โอ้ตัวพี่เอาตัวตัวตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็เศร้าหา
ตัวนี้เศร้าหานะครับแม่สาวประมาณ พ่อเจ็ดเดือนไหมพ่อ
เจ็ดเดือนนี่ละ
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับสองหมื่นห้า นะครับตัวครูแม่ลูกกันแหละครับผม
สี่สิบสอง
สี่หมื่นสองลูกครูให้แม่กับพ่อ ลูกตัวแม่นะครับสี่หมื่นสองนะครับเอาไปเบิ้ง
แม่กับแม่
ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับแม่เป็นกระทบ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ได้กับพ่อหามีเบอร์ไหนอยากได้งัวไปเลี้ยงน้ำนี่ บ่ได้พกโทรศัพท์ <laughs> เอานะครับเพิ่นว่า แม่กับลูกคู่นี่บ่ได้พกโทรศัพท์นะครับเอาผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง นะครับ ก็มาเลือกเอาในตลาดนะครับพอในห้อยบางคนเพิ่นบ่ได้พกโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยนะครับ อ่ะเช่นครับผม เอ้ มื้อนี้ คึกคักนะครับบางโซนนะครับอันนี้งัวเกรดไปเลี้ยงนะครับผม พี่น้องหางัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ ผู้ใดถือใจก็อย่าลืมนะครับคู่แม่ลูกหลายไปได้เนาะครับผม อะไรครับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะครับลูกตัวลูกตัวที่ไหนครับผม
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองราคาห้องเนาะห้าสิบห้านะครับผม เอาครับแม่ผสมอีกไป
สมแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับผมได้จักเดือนแล้ว
สามเดือน
สามเดือนนะครับผมลูกกับประมาณลูกจักเดือนแล้ว เบิ่งนะครับลูก เอามามีผู้จากได้น้ำคูนี่ เบอร์โทรเบอร์อะไรก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปด แปดหกห้า
อะไร แปดหกห้า
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสาม ศูนย์นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาเบิ้งแม่ลูกนะครับผม มีผู้มัก หางัวไปเลี้ยงนะครับแม่ลูกนะครับ ก็ผูก็มีนะครับ วันนี้ บรรยากาศ เอาเกต ถือว่าคึกคักอยู่นะครับโซนทางพี่นะครับราคาก็ เดี๋ยวหารุ่นหน่อยๆพี่น้องได้เบิ้งราคานะครับ แม่สาวจังหวัดแล้วครับพ่อ
แม่สาวเกินไปหาสิบสาม
เปิดไว้หาหมื่นสามนะพ่อ
แม่น
เอานะครับเปิดไว้หาหมื่นสามอายุประมาณจัก
ประมาณสิบหกเดือน
สิบหกเดือนนะครับประมาณสิบหกเดือนนะครับเปิดไว้หาหมื่นสาม นะครับบ่ทันได้ผสมนะพ่อเนาะ
ยัง
เอาครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดเนาะครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
สามหนึ่งห้าหนึ่ง
สามหนึ่งห้าหนึ่งนะครับเอาครับอยู่อำเภอใดก็พ่อ
ก็ทองเขาหลวง
สูงเขาหลวงนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับแม่นี่นะครับแม่สาวนะครับพร้อมผสม เอาครับขอบคุณในไลน์ครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกน้ำพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นจูงมาหาเราเพิ่น <laughs> แต่ว่าละพ่อแม่ลูก
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้านะครับเอาลูกคู่ให้แม่ก็พ่อ
แม่ครับลุงแม่
ลูกตัวแม่นะครับสามเดือนแม่ผสมอีกไปพ่อ
ยังครับยังว่างๆครับ
ยังบ่ทันผสมนะครับผมลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเจ็ดสิบห้านะครับเดี๋ยวขอเบิ้งลูกมันแน่ครับผม เอาครับลูกหลอดทั้งลูกโตพ่อเนี่ย
ลูกกันโตครับ
ลูกโตเนาะนะครับลูกโค้มโตนะครับผม
บามันบามัน
บามันโค้มโตบามันนะครับกำลังกินนมอยู่มีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
เจ็ดเก้าห้าห้า
เจ็ดเก้าห้าห้านะครับผมเอาแม่ลูกด้วยครับพี่น้องเอาผู้ใดกำลังหาไปเลี้ยง นะครับคู่นี้แม่สูงร้อยร้อยห้าสิบถึงแล้วพ่อเอาร้อยห้าสิบถึงแน่นอนนะครับ ลูกตัวแม่นะครับผมขอบคุณหลายครับพ่อ แม่ลูกนี่ของไผ่เนาะครับคู่นี่ ไหนล่ะบ่เห็นเจ้าของ บ่เห็นเจ้าของนะครับแม่กับลูกเอาผมบ่ได้ถามให้เลยขออภัยนะครับ แม่ลูกนี่ไงนะครับ ก็เห็นเจ้าของนะครับขออภัยนะครับเอาเบิ้งแม่สาวของพ่อเพิ่นนี่นะครับหลายไปแล้วพ่อแม่สาว
โอ้ยว่าสามสอง
สามหมื่นสองนะครับเอาแม่สาวสามหมื่นสองเอาร้อยสี่สิบอยู่นะครับส่วนสูงแม่นี่นะครับสามหมื่นสองราคาห้องตัวนั้นมานำกันมาเดิน เบอร์โทรเบอร์ใดครับพ่อ
เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดนะครับผมเอา หางัวแม่สาวไปเลี้ยงนะครับผมอันนี้แม่สาว เป็นลูกผสมมาประมาณนะครับบ้านๆเท่านี้นะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับผู้ งบประมาณบ่หลายนะครับเฮากับผ้าเบิงเกตนะครับเบิงงัวขาวน้ำแม่เพิ่นนะครับขาวบดๆนะครับหลายไปเลยเนาะครับคุณแม่
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับเอาแม่ขาว อายุประมาณปีเท่าไรแม่ ปีเก้าเดือนนะครับผมสามสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง ปีเก้าเดือนนะครับสามหมื่นเจ็ด นะครับเหลือตัวเดียวนี่เนาะแม่เนาะ นะครับเบอร์ ใช่ครับ โอ้ตัวตัว
สองหมื่นสามพันสองหมื่นสาม
ตัวตัวใดครับ
แยกลูกมันแล้วนี่
โอ้ตัวขาวนะบ่ เอาเหลือเอานี่มาตัวขาวนี่เหลืออยู่สองหมื่นสามนะครับตัวขาวแยกลูกไปแล้วนะครับ เอาเพิ่งแยกลูกสองหมื่นสามนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับคุณแม่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
หนึ่งแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งสี่
หนึ่งแปดหนึ่งสี่ด้วยครับพี่น้องนะครับเอาครับขอบคุณหลายๆครับแม่ เอาแม่สาวความผสมนะครับแข้งขาดีๆนะครับแม่นี่โบดเข้มนะครับของน้ำแม่เพิ่น นะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับพี่น้อง นะครับประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่โบดตัวนี้นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอา นะครับ ตลาดก็ คึกคักครับมื้อนี้ยาวๆยาวไปครับพี่น้องนะครับ เบิ่งกันยาวๆนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งงัวขาวนะครับพี่น้อง นะครับหลายท่าน ว่าเบิ่งแต่งัวแดงนะครับเอาเบิ่งงัวขาวนำก็ได้นะครับ เราลายไปเลยนะครับแม่ขาวนี่
สามหมื่น เจ็ด
สามหมื่นเจ็ดแยกลูกกันไปแล้วครับ
แยกแล้วครับ
อ๋อสามเหลือแม่นี่อยู่สามหมื่นเจ็ดนะครับแม่ขาวอายุ ก็ท้องลูกที่ไหนครับแยกไป
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามนะครับแยกไปนะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับล่ำยาวดีนะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับผม
จำบ่ได้เด้อบัด
จำเบอร์โทรไม่ได้ <laughs> เอานะครับ เบิ่งงัวขาวครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ถึกใจเฮากะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับมื้อนี้เสาร์วันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเอาครับขอบคุณหลายๆครับผม โอ้เบิ่งแม่แดง กระทบใหญ่ๆหลายไปได้แล้วครับพ่อ
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดนะครับผสมไปแล้วคุณพ่อ
ฮะ
งัวผสมไป
สมแล้วสมตะวันที่หนึ่งมีนะ
อ๋อวันที่หนึ่งมีนานะครับโค้มโตมานะครับ
โค้มโต โค้มโต
สามหมื่นเจ็ดนะครับเอาร้อยสี่สิบห้า บวกอยู่นะครับ ร้อยห้าสิบถึงไหมพ่อ <laughs> เอานะครับ เป็นได้ไหม
เอาแม่มที่เจ็ดได้ยังล่ะ
<laughs> เอามีมีเบอร์โทรบอกคุณพ่อ
มา มีก็เห็นบ่เห็น
จำไม่ได้เนาะพ่อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เอาแม่นี่เพิ่นว่าผสมแต่วันที่หนึ่งมีนานะครับงัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อเนี่ยพูด
โอ้ยบ้านเมี่ยงหนองผือจัดถูหมดละ
เอาน้องบ้านน้องผือจะตูเนาะ
ครับครับ
เอาครับพ่อเยี่ยังก่อน
หอยหำ
พ่อเยี่หำนะครับเอาขออภัยพี่น้องพ่อเยี่หำ
หอยหำห้อยหำ
ห้อยหำโอ้ก็ดีห้อยห้อยแน่แต่ห้อยหำนะครับพี่น้อง
ว่างามห้อยหำ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ <laughs> มีอยู่สองหน่วยเนี่ยห้อยพุ่นนะพ่อ <laughs> เอานะครับพี่น้อง เซลเพิ่นไปนะครับ มาเห็นสายท่านถามนะเดี๋ยวผูใหญ่โอ้ผู ผูใหญ่ผู้ใดเนาะครับเนี่ย ผูใหญ่นะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับก่อนนะผมนะครับมื้อนี้บรรยากาศในตลาด นะครับ งัวมื้อนี้บางเร็วนะครับพี่น้องนะครับแสดงว่า นะครับความต้องการคนหางัวไปเลี้ยงนี่หลายนะครับพี่น้องข้าวเดียวเกลี้ยงนะครับพี่น้อง เอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องนะครับมีงัว งามๆในตลาดกับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผู้ใด เบิ่งคลิปแล้วก็เปรียบเทียบราคางัวเลี้ยงอยู่คอกนะครับ เอาสิซื้อสิขายกันก็เบิ่งหลายๆมองเปรียบเทียบเด้อพี่น้องนะครับคุยกันดีๆประกันกันดีๆนะครับซื้อขายเสมอกันนายห้อยนะครับผู้ขายก็มีหลายรูปแบบนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ จากลาไปสำนีก่อนครับผมสวัสดีครับ